พระเจ้าเพื่อนจ้า เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไป เดินถ่ายวิดีโอ แถวๆที่เขาอยู่เด้อเนี่ยเพื่อนๆจ๋าเนาะ ขาวไปหมดเลยจ้ะเนี่ยเพื่อนๆจ๋านะ ขาวสวย สวยงามมาก เดี๋ยวกลับให้ดู นี่จ้ะเพื่อนๆจ๋า สวยงามมากเลย นี่ ขาวไปหมดเลยจ้า วันนี้ใส่หมวกสีน้ำตาล <laughs> หนาวจ้ะ หนาวเย็น อากาศเย็น ใส่ถุงมือ ใส่ถุงเท้า ผ้าพันคอ